สวัสดีครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับ มาพบกันกบมะพร้าวใหญ่นะครับ หน้าตาแบบเดิมๆครับ นี่ครับ อ้าว อาจารย์ ได้ขึ้นไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่ อาจารย์เจออาจารย์ที่ไรอาจารย์ขึ้นทุกที ครับ วันนี้อาจารย์เขาได้ไปซื้อลอดช่องมาครับ ลอดช่องวัดเจดมาถุงนึง อาจารย์เขาก็เลยอยากจะกินกะทิเขาก็เลยต้องขึ้นมะพร้าวเพื่อจะไปเอา มะพร้าวลงมา แล้วจะทำการปอกมัน เพื่อจะเอาไปทำกะทิลอดช่องครับวัดเจด พอดีว่าที่ร้านเขาให้น้ำตาลอาจารย์ฟรีมาถุงนึง แล้วอาจารย์ก็ซื้อลอดช่องมาครับดูที่ว่าจะพอได้กินลอดช่องวัดเจดไหมครับ จะเอาไปทำลอดช่องวัดเจดนะครับท่านผู้ชม ใส่กะทิแล้วก็น้ำตาลปี๊บ เอาได้หนึ่งลูกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้จะได้ทั้งเครือเลยอาจารย์โอ้โหแน่นอนครับนี่ครับลอดช่องวัดเจดครับ นะท่านผู้ชม ต้องใช้มะพร้าวใหม่ๆครับรสชาติมันจะหวานหอม แห้งเกินไปก็ไม่ดีครับท่านผู้ชม กะทิมันจะเหม็นหืนๆนี่ครับมะพร้าวกำลังดีครับนี่ครับต้องแห้งกำลังดีของมันเนี่ยครับท่านผู้ชม อ้าวที่รับชมอยู่นะครับ นี่ครับ ลงมาแล้วนะครับ อ้าวอาจารย์บอกอันไม่พอครับอันเดียวไม่พออาจารย์บอก มันไม่มันครับต้องเล่นอีกอันครับ ลอดช่องวัดเจดครับ เส้นข้าวเหนียวนุ่ม นี่ครับเอาน้ำแข็งใส่หน่อยครับหรือไม่ก็เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะครับท่านผู้ชม เพื่อให้มันเย็นหน่อย แจ๋วเลยถ้ามีตู้เย็นนะครับโอ้โห น้ำตาลปี๊บละลายกับกะทิ ข้นๆครับหอมๆกะทิเราคั้นเองนะครับอาจารย์จะขึ้นไปแล้วก็เอาไปคั้นเองขูดครับมีกระต่าย ที่บ้านเขามีกระต่ายเขาสร้างกระต่ายไว้ครับ ขังกรงไว้ตวง เอาข้าวเอาน้ำเลี้ยงทุกวันครับเผื่อเกี่ยวหญ้าเลี้ยงด้วยครับ นี่ครับลงมาทั้งเครือแล้วโอ้ยพอครับแหมวันนี้เราช่อง กะทิวัดเจดนะครับ ยังไม่พอครับท่านผู้ชม อาจารย์บอกมันยังไม่มัน อาจารย์บอกมันยังไม่มัน เฮ้ย อาจารย์ ไม่พอเลยนะ มันเป็นตุ่มไม่พอเลยครับท่านผู้ชม เออ นั่นแหละอาจารย์โหเนื้อแจ่ว หวานมันกรอบ นะครับอาจารย์ก็ลงทงตัดแล้วครับอาจารย์บอกยังไม่พอครับ จะเอาไปทำลอดช่องครับ วันนี้เขาให้ซื้อลอดช่องมาถุง เขาให้น้ำตาลปี๊บมาครับ อาจารย์ก็ทำการตัดใหญ่ครับ เพื่อจะเอาไปทำกะทิลอดช่อง ต้องไปนั่งลงทุนขูดเองด้วยครับ หั่นแล้วครับขาดแล้วท่านผู้ชมโอ้ย พอแล้วมั้งอาจารย์ จาน